สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับ Two Wheel Motor Racing ประเทศมาเลเซีย จัดงานแถลงข่าวการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์เอเชีย เอฟ ไอ เอ็ม AsiaRoadRacingChampionship สองพันยี่สิบสี่ ที่เตรียมระเบิดศึกในประเทศไทย สอง สนาม ทั้งสนามเปิดและปิดฤดูกาล พร้อมชวนแฟนความเร็วร่วมสัมผัสความสนุกของการแข่งขันสองล้อระดับโลกแบบเต็มขั้น ประเดิมสนามแรก สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนาคมนี้ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ มอบโอกาสสุด exclusive ให้ผู้เข้าชมติดขอบสนาม ลุ้นรับรางวัลพิเศษมากมาย พร้อมจับมือพันธมิตรถ่ายทอดสดผ่านสื่อดังหลากหลายแพลตฟอร์มสู่ผู้ชมทั่วโลก
สำหรับวงการมอเตอร์สปอร์ตประเทศไทย สิบ ปีที่เราเป็นสนามจัดการแข่งขัน เอเชียโรดเรซซิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันมันได้สะท้อนให้เห็นว่าวันนี้เนี่ยในเวทีระดับโลกอย่าง MotoGP เนี่ยเรามีเด็กไทยไปขี่ตั้งแต่ rookie โมโต ทรี ไปจนถึง โมโต ทู แล้ว ยังเหลือเพียงอย่างเดียวก็คือ MotoGP ซึ่งผมคิดว่าไม่ไกลเกินกว่าสิ่งที่เด็กไทยจะไปถึง แล้วก็จะสามารถทำได้ นั่นก็คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาการของวงการมอเตอร์สปอร์ตของประเทศไทยในเรื่องของนักแข่ง ส่วนในเรื่องการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันและสนามแข่งขันนี่นะครับ การที่เราเป็นทั้งสนามปิดไปสนามเปิดและสนามปิดของเอเชียโรดเรซซิ่งเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นว่าความยอมรับในความมีมาตรฐานของสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตและประเทศไทยนั้นน่ะเป็นที่ยอมรับในวงการมอเตอร์สปอร์ตของเอเชีย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมีหลายสนามครับที่เขาอยากจะจัดการแข่งขัน แต่ว่าในปีนี้เราก็ยังคงรักษาการเป็นสนามเปิดและสนามปิดการแข่งขันไว้ได้ นั่นหมายความว่าทั้งเอเชียยอมรับแล้วว่าสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตที่บุรีรัมย์ประเทศไทยนั้นเนี่ยเป็นสนามที่ดีและมีมาตรฐาน และเป็นที่นิยมของทีมแข่งและนักแข่งในเอเชียทุกคนนะครับ อันนั้นก็ได้สะท้อนถึงพัฒนาการและมาตรฐานของวงการมอเตอร์สปอร์ตของประเทศไทย เราคิดว่าเราจะไปไกลกว่านี้ครับนะครับสิบปีที่ผ่านมา generation อย่างผมอย่างคุณอารักษ์อย่างพี่เจมส์หรือว่าอย่างพี่ป๊อปเนี่ยเรา เราเดินมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ในอนาคตก็เป็นเรื่อง generation ต่อไปของวงการมอเตอร์สปอร์ตที่จะต้องพัฒนาและทำให้ได้ เราต้องไปให้ถึง MotoGP ให้ได้ครับ
ก่อนอื่นต้องบอกว่าดีใจนะครับว่าช้างเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการพัฒนา นักบิดน้องๆเยาวชนนะครับที่จะเป็นบันไดในการก้าวต่อไปถึง MotoGP อย่างที่พี่เดวินบอกนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆมากมายต้องตามในเพจของช้างนะครับก็จะมี การ ทำกิจกรรมแล้วก็แจกบัตรนะครับในโค้งสิบสองต้องบอกว่าสนามช้างเนี่ยโค้งสิบสองเนี่ยเป็นโค้งตัดสินของการแข่งขันนะครับก็มีรางวัลมากมายนะครับติดตามในเพจของช้างได้ครับ
ปีนี้นะครับยามาฮ่าเราส่งนักแข่งสองคนนะครับ นะครับคือน้องโฟลตกับน้องสแตมไปนะครับทั้งสองคนมีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ในระดับเอเชีย ค่อนข้างดีมากนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่ายามาฮ่าเองก็จะ ขึ้นโพเดียมแน่นอนครับ
ก็สำหรับ Honda ได้แข่งมาแล้วนะก็ได้รับความกรุณาจากทางลุงเนวินนะครับคุณทนายสิริแล้วก็คุณโชติชนกแล้วก็ทุกๆคนเลยนะครับใครจะเชื่อนะครับว่านักขี่เล็กๆของเราเนี่ยนะครับ ได้กลายมาเป็นนักขี่ระดับโลกฟอร์มูล่าวันของมอเตอร์ไซค์นะครับก้องสุเกียรติจันทาปีนี้เป็นปีที่เราภาคภูมิใจมากครับก้องก็ได้ไปมอเตอร์ทรีนะครับแล้วก็ทางเข้ากล้องนะครับสามกอเลยครับก็ไป Junior จี พี แล้วก็ทาง Rookie Cup นะครับสำหรับใน เอเชียนี่นะครับเอเชียนเกมนะโอลิมปิกผ่านไปแล้วเอเชียนเกมนี้เราก็จะมีอาจารย์ชิปนะครับแล้วก็ทางคุณแชมป์ภาสวิงนะครับมาสอนรุ่นน้องนะครับนะครับขี่รุ่นพันมาสอนรุ่นน้องที่เล็กๆที่ขี่รุ่นแค่ ไอ้มอเตอร์ทรีของทาง Thailand Talent นะครับ เอส เอส หกร้อยนี่นะครับ นะครับทำให้ไมค์คิวแล้วก็มิกนี่ครับจะต้องมีกำลังใจครับแรกๆนี่ผมว่าสู้ สู้ไม่ได้ครับแต่ว่า หลังๆนี่ รับรองว่าจะต้อง มีอะไรดีๆให้ได้เฮนะครับก็ต้องขอบคุณลุงเนวินนะครับเพราะว่ากล้องนี้นะครับลุงเนลุงเนวินไปพูดนะครับอบรมโอ้โหออกมานี่ผิดไปเป็นคนละคนเลยครับ อยากจะให้ลุงเนวินมาสอนมาอบรมก่อนออกเส้นสนามแข่งทุกครั้งเลยนะครับ ผมว่าเราไป MotoGP ปีหน้าแน่นอนเลยครับ